สวัสดีครับ ผม บอย BT Fishing 29 นะฮะ วันนี้พวกเราได้มาเขื่อนศรีสวัสดิ์ กันอีกครั้งเรามาอยู่บนแพขนานยนต์ เดี๋ยวอันนี้ต่อยนะฮะ ต่อยรุ่นที่อะไรเนี่ยแนะนำตัวด้วย
30ครับ
เดี๋ยวเราไปหาสมาชิกข้างหน้ากันไปดู
ผมโอ 28ครับ
เฮ้ยกำลังกินอยู่มันได้ความรู้ใหม่เพื่อนใจเย็นๆต้นสาคูหัวมันกินอยู่ใช้มัน
บรรยากาศนะ
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย อันนี้ชื่ออะไรชื่อเสียงเรียงนามรุ่นอะไรเนี่ยแนะนำวิดีโอหน่อย
ใครอีกอะเอา29ครับช่างกลเกียงครับ
มอสครับ ช่างยนต์29ครับ
ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศแพขนานยนต์นะแพขนานยนต์เรา
ไปดูอีกแล้วตู้
มืดไปไหน ไปไหนมืดไปไหน
พี่เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลสายควัน
มืดไปไหน
บนเรือ
คุณ
2 ปีมานี้มาเรือน้ำแห้งจนเห็นแต่หน้าผานี่
ต่อยไปถ่ายรูปกัน
ไม่เห็นเลยเนี่ยน้ำ ครั้งล่าสุดกำลังขึ้นอยู่ ก็ตีลงไปหญ้ายังเขียวอยู่เลย พี่เปิ้ลในล่า
ไประวังหลานมึงไอ้เนี่ย
คุณ อันนี้รู้สึกว่าจะอันนี้นะไปเดือน
ไม่เดือนเหรอ
ไปเดือน พี่ อันนี้ใครบอลไม่เหรอ นี่
ครับมาครับแต้มแรกของเรา
กูอัดเองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแต่ติดคันเขาแต่กูอัด แปลกว่ะ ไอ้เหี้ย
การหลอก
โอ้โหรอเลย
ไปเดือนอันหนึ่งไง
เหี้ยเลือด
หยุด สต็อป สายใหญ่สายเล็ก คิวเหรอ พี่จุ่มใส่ลึกๆหน่อยสวิงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวขาเดี๋ยวเข้ากอ ไอ้โดผิดคิ้ว
รีบตักเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอตัวที่กัดไว้คุณ
ว่าตัวนั้นนั่นแหละ เฮ้ยมันมีวีดมั้งดิ
กินลูกปลา
ลูกปลาไงผิดคิ้ว
โดนกูจนได้
เอาลูกปลาใส่
ใช่
เฮ้ยเหรอเว้ยครับนาโอ28ครับตอนนี้ครับโอ้โหดูสีหน้าครับ โอ้โห เราต้องมาดูอีกทีครับ
ดูอีกทีครับเป็น
เราต้องมาดูอีกทีครับ
กอหญ้าครับ
เฮ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย โอ้โห สุดยอดครับ เขาคนเดียวครับ
ปลาที่ไหน
โอ้ย โอ้โหสุดยอดครับ
โอ้ยปลาลากไปเกือบครึ่ง เขื่อน
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับตอนนี้ครับน่าจะ3 โล สุดยอดครับ
วิ่งย้อนเปล่า
เออใช่แล้วใช่แล้วสวิงสวิงอยู่ไหน สวิงสวิงมาเร็วสวิงมาเร็วเร็วโอ้โห ปลาไหลครับเป็นปลาไหล
ไหลไปแล้ว
<laughs>